สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการฮวงจุ้ยเพื่อชีวิต เป็น podcast ที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ศาสตร์ตรีสัมพันธ์หรือวิชาฮวงจุ้ย ตามหลักปรัชญาของสำนักไทยเมคา จัดรายการโดยอาจารย์วรันดรและ angelazin สำหรับซีซั่นหนึ่งนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องปัจจัยการใช้ฮวงจุ้ยให้ได้ผล โดยอิงตามเนื้อหาในหนังสือสนามปราณสถิต เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลมาคุยกันนะครับ เป็นเรื่องในศาสตร์ฮวงจุ้ยที่เรียกว่าการปรับฐานตามกาล
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือเป็นการเจาะลึกเรื่องเวลากับการเปลี่ยนแปลง ว่ามันส่งผลกับพลังงานหรือเออพลังปราณยังไง
ครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญเลยทำไมการปรับตามเวลาถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
ค่ะ ประเด็นหลักที่แหล่งข้อมูลชี้ก็คือทำไมฮวงจุ้ยดีๆ ที่จัดไว้เนี่ย บางทีมันมันเสื่อมลงได้ตามเวลา
อ๋อ น่าสนใจครับ
คำตอบมันอยู่ที่การเข้าใจพลังงานสองแบบค่ะ คือพลังปราณสถิตที่แบบนิ่งๆ สะสมในพื้นที่
ครับ
กับอีกแบบคือพลังปราณจร อันนี้จะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามปัจจัยภายนอก โดยเฉพาะดวงดาว
เหมือนกับว่าพลังปราณสถิตเป็นตัวโครงสร้างหลักแข็งๆหน่อย ส่วนพลังปราณจรนี่เป็นเหมือนกระแสลม แสงแดดที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย แล้วเจ้าพลังปราณจรนี่แหละค่ะ คือตัวสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้การใช้เคล็ดวัตถุ หรือการจัดวางต่างๆ เนี่ย มันจะ work หรือไม่ work
อ๋อ คือถ้าไม่เข้าใจพลังงานจร การจัดฮวงจุ้ยก็อาจจะไม่ได้ผลในระยะยาว
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าพลังดีพลังร้ายมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมตลอดไปไงคะ มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ตามพลังงานจรนี่แหละ แหล่งข้อมูลเลยย้ำว่าต้องปรับฐานตามกาล
แล้วอะไรที่ทำให้พลังงานจรมันเปลี่ยนไปล่ะครับ แหล่งข้อมูลบอกว่าเกี่ยวกับดาว
หลักๆ เลยคืออิทธิพลจากกลุ่มดาวเหนือค่ะ ที่ปรมาจารย์โบราณเขาค้นพบว่าพลังงานจากดาวกลุ่มเนี้ยส่งผลกับพลังงานบนโลกเรามากๆ ตามรอบเวลาที่แน่นอน
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่มาของวิชาเอ่อที่เรียกว่าดาวเหินนะคะ เขาใช้คำนวณการเคลื่อนที่ของพลังงานพวกนี้แหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าที่ต้องคอยปรับเปลี่ยนก็เพราะพลังงานจรมันไม่นิ่งนี่เอง แล้วเคล็ดวัตถุที่ว่าใช้ปรับแก้เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ ใช่พวกของมงคลอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม จริง ๆ แหล่งข้อมูลให้ความหมายกว้างกว่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ของมงคลอย่างเดียว แต่หมายถึงองค์ประกอบต่างๆ ในสภาพแวดล้อมที่เราพอจะเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น พวกของตกแต่ง ตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่การตัดแต่งต้นไม้ การย้ายกระถางต้นไม้อะไรแบบเนี้ยค่ะ คืออะไรก็ได้ที่ใช้ปรับแก้ให้สอดคล้องกับพลังงานจรที่มันเปลี่ยนตำแหน่งมา
เพื่อกดพลังร้าย เสริมพลังดีในจุดนั้นๆ ณ เวลานั้นๆ
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนเลยสำคัญมาก
แหล่งข้อมูลมีพูดถึงเรื่องเอ่อราชวงศ์จีนที่เคยรุ่งเรืองมากๆ แล้วก็เสื่อมลง เพราะอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไป
มีอ้างอิงถึงอยู่ค่ะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะไปเน้นแต่พลังงานสถิต คือโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่มั่นคงแข็งแรง แต่ว่าอาจจะละเลยการปรับแก้ตามพลังงานจร ซึ่งมันต้องทำเรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงนี่มันก็มีหลายระดับเวลาด้วยไม่ใช่แค่ปีต่อปี
หลายระดับหมายถึงยังไงครับ มีรอบสั้นรอบยาวเหรอครับ
ค่ะ ตามหลักดาวเหินก็จะมีตั้งแต่รอบย่อยๆเลย รายวัน รายเดือน รายปี
ครับ
แล้วก็มีรอบที่ใหญ่ขึ้นไปอีก คือรอบเล็กประมาณ ยี่สิบ ปี แล้วก็รอบกลาง หกสิบ ปี แล้วก็มีรอบใหญ่สุดเลยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีค่ะ
โห หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีนานมากนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นานจนคนอาจจะลืมไปเลย แต่รอบยาวๆแบบนี้แหละค่ะ ที่ส่งผลกระทบได้มหาศาล โดยเฉพาะกับผังใหญ่ ๆ อย่างระดับเมืองหรือเอ่อราชวงศ์ที่ว่าเนี่ยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนต้องต้องเอาใจใส่ ต้องคอยดูตลอดเวลาเลยนะครับ แหล่งข้อมูลเขาเน้นเรื่องการดูแลต่อเนื่องไหมครับ
เน้นมากเลยค่ะ นี่คือหัวใจเลย ต่อให้ผังเริ่มต้นดีแค่ไหน แต่ถ้าปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลไม่ปรับตามเวลา โดยเฉพาะพอมันผ่านไปนานๆ เข้าสู่รอบยาวๆ เนี่ยก็ก็เสื่อมได้
ครับ
แหล่งข้อมูลถึงกับพูดถึงแนวคิดผู้ดูแลชะตากรรมหรือ Destiny Keeper เนี่ยค่ะ คือคนที่ถูกฝึกมาให้ไวต่อการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ เพื่อจะได้รีบรายงานแล้วก็ให้ผู้รู้จริง ๆ มาทำการปรับแก้ได้ทัน
อ๋อ เป็นเหมือนคนคอยมอนิเตอร์
ประมาณนั้นค่ะ มันคือการบำรุงรักษาผังพลังงานทั้งหมด ทั้งส่วนที่นิ่งแล้วก็ส่วนที่เคลื่อนไหว คือเคล็ดวัตถุที่ว่าไม่ใช่แค่เอามาวางแล้วจบ แต่ต้องดูแลให้อยู่ในสภาพดีในตำแหน่งที่ถูกต้องด้วย
สรุปก็คือการปรับฐานตามกาละให้มันสอดคล้องกับพลังงานจรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย เป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยถ้าอยากให้ฮวงจุ้ยมันส่งผลดีอย่างยั่งยืน
ใช่ที่สุดค่ะ การละเลยตรงนี้แหละ คือสาเหตุหลักเลยที่ทำให้การจัดวางต่างๆ แม้จะดีในตอนแรก แต่สุดท้ายก็อาจจะไม่ work หรือเสื่อมลงได้
โดยเฉพาะกับผังทั่วๆไปที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าผังระดับใหญ่ๆ ยิ่งต้องการการดูแลมากกว่า
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นคำถามที่แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะคะ ก็น่าสนใจมาก
ครับ
ก็คือ ในเมื่อพลังงานรอบตัวเรามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตามรอบเล็กรอบใหญ่ที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่ได้ตระหนักถึงมันเลยเนี่ย เราจะมีวิธีสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของเรา ให้มันสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงพวกนั้น เพื่อรักษาความสมดุล หรือส่งเสริมสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ ต้องกลับไปสังเกตสิ่งรอบตัวกันมากขึ้นแล้วล่ะครับ
ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบไปแล้วสำหรับ อี พี นี้ของเรา หวังว่าทุกคนคงพอจะได้มุมมองทัศนะใหม่ๆกันบ้าง ถ้ารู้สึกชอบหรือใช่ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ